ได้รับเงินจากคู่ครองหรือคู่หุ้นส่วน วางแผนพิจารณาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์วาณีอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้อาจารย์จะทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง มีนาคมค่ะ เริ่มกันที่การเงินกันก่อนเลย สัปดาห์นี้นะคะ หาเงินคล่องตัว มีเกณฑ์มีโชคมีลาภ ท่านจะได้รับเงินปันผลจากคู่หุ้นส่วนในสิ่งที่ท่านได้ลงทุนไว้ หรือได้รับเงินจากคู่ครองนะคะ โดยดาวอังคารเจ้าเรือนปัตตนิคู่ครอง โคจรไปอยู่ในเรือนการเงิน แล้วดาวเจ้าเรือนการเงิน โคจรไปอยู่ในเรือนกัมมะการงานนะคะ เมื่อท่านได้รับเงินแล้ว ท่านอาจจะนำเงินไปลงทุนต่อยอด ขยายในเรื่องธุรกิจกิจการนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของโปรเจกต์ใหม่สินค้าใหม่ ก็ขอให้พิจารณาวางแผนให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนค่ะ การงานในสัปดาห์นี้ งานยุ่งงานเยอะ ท่านจะได้รับตำแหน่งหน้าที่ใหม่ให้รับผิดชอบ ต้องติดต่อประสานงานกับผู้คนจำนวนมากนะคะ โดยดาวพุธเจ้าเรือนปุตตะโปรเจกต์โครงการ โคจรไปอยู่ในเรือนกัมมะร่วมกับดาวเสาร์ซึ่งมาจากภพสุภะนะคะ แล้วดาวราหูเจ้าเรือนกัมมะการงาน โคจรไปอยู่ในเรือนลาภะร่วมกับดาวศุกร์และดาวอาทิตย์คู่สมพล ในเกณฑ์นี้นะคะ ท่านอาจจะต้องเข้ารับการอบรมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ นำเทคโนโลยี เอ ไอ มาปรับใช้ในเรื่องงานของท่านให้ทันยุคทันสมัยค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงชะตานะคะ อาจารย์ขอแนะนำให้ท่านบูชาเหรียญเทพราหูหลังดวงดี และทาสีผึ้งฟันธงพระแม่ลักษมี รุ่นสมบัติจักรพรรดินะคะ เจรจาติดต่อประสานงานสำเร็จราบรื่นค่ะ ความรักในสัปดาห์นี้นะคะ ท่านมีที่มีคู่อยู่แล้ว คนรัก support ตามใจเปไม่อั้นนะคะ เรียกว่าชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ ความรักกลับมาหวานชื่นนะคะ ส่วนคนโสดเป็นสัปดาห์ที่ท่านจะมีเสน่ห์นะคะ มีคนใจถึงพึ่งได้ พร้อมเปย์นะคะ ก็ให้ท่านลองคบลองคุยดูก่อน อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจค่ะ สุขภาพในสัปดาห์นี้นะคะ ขอให้ท่านระมัดระวังรักษาสุขภาพ การเกิดออฟฟิศซินโดรม ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อจากการเคร่งเครียดทำงานหนักนะคะ รักษาสุขภาพโดยการรับประทานอาหารให้ตรงเวลา มีประโยชน์ และหมั่นออกกำลังกายเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ สัปดาห์นี้อาจารย์ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดๆไป ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมโหราศิษย์ฟันธงด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ